เขาเลย
ร้อนพร้อมกันทุกคนนี่
คุยกับพี่ๆเขาเลยเดี๋ยวเขาทำเอง
อ่ะ
มันจะไม่มีคนคุย
ขายตัวครับแกนบอยอมนานน่ะ
ก็ พูด
หืม
ถ้าอยากได้อะไร พูดซิ
นี่ออกไหน ใครที่เข้ามาใหม่นะครับสอบถามได้นะว่านี่คืออะไรนะครับผมอันนี้เป็นไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์วิตามินนะครับของเอย่านะ
จะมี
มีรสคูเมลอนแล้วก็สตรอเบอรี่ครับหนึ่งเพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ เสียงแห้งแล้ว
อืม
ไป วันนี้เป็นวันที่แบบเราเปิดขายตัวจริงวันแรกนะตอนนี้นะตะกร้าขึ้นฮอตมาก ตะกร้าขึ้นฮอตมากเลยครับผมนี่ นี่เฉพาะเฉพาะตัวนี้ยิ่งขึ้นฮอตเลยตัวนี้ก็สั่งแบบว่าสามกล่องเยอะมากสั่งคาโลชั่น เยอะเลย
feel แบบน้ำผลไม้นะทุกคนกินดีกินอร่อยมาก อันดับแรกเลยกิมมิกแรกทุกคนจะได้รับความอร่อย ความอร่อยจากการกินแบบผลไม้อะไรอย่างนี้นะทุกคน คือหนูเชื่อเลยว่าทุกคนจะติดใจกับรสชาติก่อนอันดับแรก แล้วต่อมาทุกคนก็จะติดใจกับคุณภาพที่เราจะโล่งท้องสบายท้องนะคะ
แม่กินแทนน้ำ เอาเพลงฟังแหน่เพลงอย่างมาฟังเพลงอย่าง
โล่งท้องสบายท้องนะคะพี่ๆกดตะกร้าได้เลยนะ
เดี๋ยวจะร้องให้ฟัง
หนูบอกเลยว่า คืออยากให้ทุกคนได้ลองสิ่งดีๆ แบบนี้จริงๆ เพราะว่าหนูก็เป็นคนกินไฟเบอร์มาแบบ แทบจะแบบหลายปีแล้วอ่ะ
กินจุกจิก จุกจิก
ใช่แล้วใครที่กินจุกจิกกินหมูกระทะชาบูกินแบบ กินเยอะอ่ะทุกคนกินตลอดทั้งวันห้ามปากตัวเองไม่ได้นะคะ ตัวนี้ซัดไปเลย บางทีบางวันหนูกินเยอะจริงหนูก็กินสองซองนะพี่
อืม
คือมันสามารถกินสองซองได้ขนาดกินสองซองมันก็ยังไม่ปวดบิดเลย เพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆสามารถกดตะกร้ากันได้เลยนะคะ
เพราะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจก็กดหนึ่งตะกร้าก่อนนะคะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งกล่องนะครับหรือว่าใครสนใจเซรั่มกันแดดนะตอนนี้เรามีส่วนลดนะให้นะครับให้กดได้ราคาเท่าไหร่เอาไปเลยครับผมจากปกติราคาตัวนี้สามร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็กันแดดสองร้อยเก้าสิบนะครับตัวนี้สามสิบมิลลิลิตรนะกันแดดสิบห้า
อยู่ อยู่จนจบเอายานอนหลับให้ผัวกินแล้ว
กันแดดสิบห้ากรัมนะครับผมไม่มีน้ำหอมไม่มีรองพื้นนะครับไม่มีสารอันตรายอะไรเลยนะครับ
วันนี้เราจะอยู่กันกี่ชั่วโมงดี ถ้าน้อง TikTok อุ้ยวันนี้น้อง TikTok ไม่เตือนเลยอะถ้าน้องไม่เตือนก็อยู่ต่อไป
มั่นใจดี
วันนี้น้องใจดีมาก วันนี้น้องน่ารัก
จะท่วงมันนะ
<laughs> เซรั่มกันแดดมีโปรเด้อ เซรั่มกันแดดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อวันนี้เด้อ ใครอยากได้กดเลยนะคะ
สวยนะ
ใครอยากลองใครที่ดูมาหลายวันแล้ว
สวยสวย
ไม่เคยลองสักทีก็ลองเลยนะ เซรั่มกับกันแดดนะ มีโปรนานๆทีนะคะ ไม่ได้มาบ่อยๆนะพี่ๆนะ
มันใส่ตัวนี้นะใส่ตัวนี้นะ
อืมอืม อ่ะส่วนไฟเบอร์เพลินเนอะ
บอกแล้วจะสูบแบบนั้นมันลงเลย แชร์ไอเดียหรือความคิดไม่ถูกต้องเพื่อดึงดูดให้ผู้คน สนใจ นี่แหละไม่ต้องแพ็คให้เบื้องดอก
บอกเป็นการแพ็คหรือเปล่าวะเนาะ
อืม ให้คนดึงดูดแมนน่าจะแมน ยังไง ลงเลย
ทุกคนเดี๋ยวขึ้นใหม่ได้ไหมอ่ะ เออลงขึ้นขึ้นใหม่อ่ะ